สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาเจอกับช่องขนุนนะ วันนี้นะครับมีสมาชิกใหม่นะครับผมนั่นก็คือคุณแม่หนุนนั่นเองนะครับ
สวัสดีค่ะ
และเดี๋ยวเราจะมีช่องใหม่กันนะครับ ชื่อช่องว่า แม่มีเรื่อง ในช่องนี้นะครับหนูจะอธิบายหมายความว่า วันนี้แม่มีเรื่องอะไรที่จะมาบอกเรา วันนี้แม่มีเรื่องอะไรที่จะมาพูดคุยกับเรา วันนี้แม่มีเรื่องอะไรที่จะนำมาเสนอเราหรือว่ามาพูดคุยอะไรกับเรานะครับ ก็จะเป็นช่องใหม่ที่มีแม่เข้ามาอยู่ด้วยนะครับ EP ที่1นั่นก็คือจะเป็นการ ทำกุ้งอบวุ้นเส้นนั่นเองนี่ นะครับ ก็เดี๋ยวจะให้แม่อธิบายหน่อยว่ากุ้งอบวุ้นเส้นของแม่ มีความพิเศษแบบอื่นหรือที่อื่นยังไงอ่ะแม่เป็นยังไงกุ้งอบวุ้นเส้นของแม่
กุ้งอบวุ้นเส้นของแม่เหรอปรุงด้วยใจ
เอ๊ะปรุงด้วยใจปรุงด้วยใจไปอีก
ไม่เหมือนใครรับรองได้เลยวิธีทำ
ไม่เหมือนใครด้วย
เพราะคนอื่นเขาจะใช้วุ้นเส้นธรรมดา
แต่ของแม่เนี่ยต้องมีการหมักการปรุงแล้วถึงจะนำเอาไปทำได้
อ่าฮะ อ๋อ มีการหมักการปรุงอ๋อ
ใช่จะไม่เหมือนคนอื่นเขาที่แม่ดูมานะ
อ่าฮะ อ่า
แต่นี้มันเป็นสูตรที่แม่คิดค้นเองตั้งนานแล้วล่ะนานนานมากแล้วตั้งแต่คุณยายยังอยู่
อ่าฮะ
แล้วก็ทำมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้
เราก็จะให้แม่อธิบายนะครับ เกี่ยวกับวัตถุดิบต่างๆ ว่าในกุ้งอบวุ้นเส้นหนึ่งหม้อเราจะต้องใส่อะไรลงไปบ้างนะครับ ต้องเริ่มจากอะไรก่อน
เริ่มจากกุ้ง
ต้องเริ่มจากกุ้ง กุ้งต้องสดถูกไหม
<laughs> ใช่กุ้งต้องสดเพราะว่าเวลาแม่ไปซื้อมานี่เขาจะช้อนกุ้งสดๆให้แม่เลยจะมีเจ้าประจำอยู่ที่ตลาดอยู่แล้ว
อ่า อ่าฮะกุ้งสดแปลว่ากุ้งมันก็ต้องเด้งถูกไหม
ใช่กุ้งเนื้อเด้ง
อ่า แล้วก็ต่อไปก็คือ
วุ้นเส้น
วุ้นเส้น
<laughs>
วุ้นเส้นส่วนใหญ่เราใช้ของอะไร
จะใช้ตามังกรหรือไม่ก็ต้นสน
ไตต้ามังกรกับต้นสนเพราะว่าถ้าเป็นวุ้นเส้นมันต้องเป็นวุ้นเส้นแห้งถูกไหม
ใช่ต้องเป็นวุ้นเส้นแห้งนะไม่ใช่วุ้นเส้นเปียกที่ขายตามตลาดอย่างนั้นที่ขายเป็นกิโลอย่างนั้นไม่ใช่นะอันนี้มันเป็นวุ้นเส้นแห้งที่ขายเป็นถุง
เป็นวุ้นเส้นแห้งที่ขายเป็นถุง
แล้วเรามาแช่น้ำ
โอเคเดี๋ยวหนูจะขึ้นให้รูปตรงนี้นี่ตัดหน้าแม่ไว้นิดนึงนี่เดี๋ยวจะขึ้นให้ตรงนี้นะครับ แล้วต่อไปคืออะไร
ต่อไปก็คือเครื่องปรุง
เครื่องปรุง
เครื่องปรุง
เครื่องปรุงอันดับแรกคือ
อันดับแรกก็คือสามเกลอเรานี่เองกระเทียมพริกไทยรากผักชี
อ่า โอเคตำหรือปั่น
ตำ ถ้ามีแรงตำก็ตำนะถ้าไม่มีแรงตำก็ปั่นปั่นให้ละเอียดหน่อยมันจะได้เข้าไปในเนื้อของวุ้นเส้นเวลาเราหมัก
<laughs> อ่ะ อ่า โอเค
ใช่ไหมคะ
สามเกลอเสร็จปุ๊บ
แล้วก็ม
แล้วยังไงต่อี
เครื่องปรุงอื่นก็จะมีซอสปรุงรส
อ่า
ซีอิ๊วขาว
อ่า
น้ำตาลทรายนิดนึง และที่ขาดไม่ได้เลยนะน้ำมันงา
น้ำมันงา
น้ำมันงานี่ใส่แล้วจะหอมมาก
ใช
ที่จ่ริงเครื่องปรุงไม่ได้มีอะไรมากเลยนะเราก็เนี่ยอ๋อซีอิ๊วดำอีกอย่างหนึ่งเพื่อให้แบบว่าสีมันเข้มข้นหน่อยเครื่องปรุงก็มีเท่านี้
เครื่องปรุงมีเท่านี้
แล้วก็มาหมักกับวุ้นเส้นที่เราแช่น้ำเอาไว้แล้ว
อ่าฮะ
หมักค้างคืนไม่ได้ยิ่งดีเพราะว่ามันจะเข้าเนื้อและน้ำมันจะหอม
อ๋อมันจะเข้าเนื้ออ๋อโอเค
ใช่ ก็เรื่องของวุ้นเส้นที่เราหมักก็มีเท่านี้เครื่องปรุงก็มีเท่านี้ไม่มีอะไรมาก
แล้ววัตถุดิบอื่น
วัตถุดิบอื่นที่มันจะต้องใช้ใช่ไหมคะ
ใช
ก็จะต้อง
่
มีหมูสามชั้น
หมูสามชั้นหนึ่ง
เบคอนก็ได้
เบคอน
แล้วก็
<laughs> เหมือนเพิ่มความมัน ให้กับ
ขิง
ขิง
รากผักชีใส่ลงไปหน่อยให้มันหอมหรือไม่ต้องก็ได้เพราะว่าเราจะปรุงรสในวุ้นเส้นอยู่แล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องใส่แล้วก็ใส่ขิงให้มันหอม
ใส่ขิงให้หอมอ่าฮะ
ใช่ไหมคะเสร็จแล้วเราก็ใส่กุ้งลงไปแล้วก็อ๋อ ใบขึ้นช่ายอย่าลืม
อ๋อโอเค ใส่เพาะ
ผักเด็ด หอม
อ๋อใส่เพาะหอมใช่ไหม
อร่อย
อ่าฮะ
มันเข้ากันกับกุ้งอบวุ้นเส้นมากค่ะ
หมดยัง
หมดแล้วนะ
หมดแล้วเนาะ
หมดแล้ว
โอเคเดี๋ยวยังไงนะครับ เราจะพาไปดูวิธีการทำของแม่นะครับว่ากุ้งอบวุ้นเส้นของแม่จะเป็นยังไงไปดูกันเลยจิ้มจิ้มจิ้มชี้แล้วชี้จะมาทางไหนชี้
ขั้นตอนการทำกุ้งอบวุ้นเส้นนะคะ ขั้นตอนที่1จะต้องแช่วุ้นเส้นเพื่อให้มันนิ่ม 2 เราจะต้องตำกระเทียมพริกไทยรากผักชีเพื่อที่จะเอามาหมัก จากนั้นเราจะต้องปรุงรสด้วยซอสปรุงรส น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว น้ำมันงา และน้ำตาลทราย ตามสัดส่วนของแต่ละคนปรุงตามใจชอบว่าคุณจะชอบรสไหน อ้อ ลืมไปนะคะ มีซีอิ๊วดำเพื่อเพิ่มความสวยงามในการทำกุ้งอบวุ้นเส้นนะคะ ขั้นตอนในการทำกุ้งอบวุ้นเส้น เราจะต้องตั้งหม้ออบกุ้งอบวุ้นเส้นเพื่อให้โดนความร้อน และเราจะใส่เบคอนหรือ3ชั้นลงไปในหม้อ รวมทั้งขิงเพื่อที่ให้ความหอม และเราก็จะปิดฝาหม้อรอสักพักหนึ่ง หลังจากนั้นเราจะเติมน้ำซุปลงไป ปิดฝาหม้อรอสักพักหนึ่งนะคะ เราจะใส่รากผักชีลงไปเพื่อเพิ่มความหอม หลังจากนั้น เราก็จะใส่กุ้ง ที่เราใช้นะคะจะเป็นกุ้งแม่น้ำ ซึ่งหัวมันจะมัน เนื้อมันจะแน่น หนึบ ไม่กระด้าง อร่อยมากค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะเติมน้ำซุปลงไปอีกนิดหน่อย เพราะว่าถ้าเผื่อว่าหม้อแห้ง กุ้งมันก็จะไม่สุกและไม่สวย เราสังเกตได้โดยที่ว่ากุ้งจะออกเป็นสีส้มถ้าเวลาสุกแล้ว และเราปิดฝารออีกสักพักหนึ่งเมื่อกุ้งสุกแล้ว เราก็จะใส่ น้ำซุปลงไปอีกนิดหน่อยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่วุ้นเส้นตัวนางเอกของเราเลยคราวนี้ ใส่ลงไปในหม้อเติมน้ำซุปอีกนิดหน่อย ปิดฝา รออีกสักพักนะคะ วุ้นเส้นของเราครั้งนี้เราจะใช้วุ้นเส้นต้นสน ซึ่งเป็นวุ้นเส้นที่เหนียวอร่อยหนึบ และถ้าเผื่อเราอยากจะให้เพิ่มความหอม เราก็จะใส่เบคอนโปะหน้าลงไปอีก หลังจากนั้นเราก็จะปิดฝาเพื่อที่จะให้วุ้นเส้น สุกกำลังดี รอดูนะคะ ถ้าเผื่อออกมาแล้วมันจะเป็นยังไง โอเค หลังจากนี้เราก็จะเปิดฝาแล้วเราก็จะคนวุ้นเส้นนิดหน่อย เพื่อที่เราจะได้ดูว่าวุ้นเส้นนั้นสุกหรือยัง กุ้งสุกหรือยัง ถ้าเผื่อว่า สุกแล้ว เราก็รออีกสักพักหนึ่งเพื่อให้น้ำในหม้อแห้งนิดหน่อย อย่าให้แฉะเกินไปนะคะ มันจะไม่อร่อย แต่ก็อย่าให้แห้งนะ เอาให้กำลังดี ถ้าเผื่อมันแห้งเกินไปเราก็เติมน้ำซุปลงอีกนิดนึง ปิดฝาหม้อ รอสักพักนึงนะ แล้วเราก็จะใส่ขึ้นฉ่ายลงไป เดี๋ยวเรามารอดูกันนะคะ ว่ากุ้งอบวุ้นเส้นจะออกมาหน้าตาแบบไหน ว้าว สวยงาม กุ้งตัวโตๆ วุ้นเส้น เหนียวหนึบ น่าทานมากๆ หอมมากเลยค่ะ ตอนนี้ น่าทานไหม คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ ที่คุณแม่มาทำอาหารให้ดู ตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้นสุดๆเลย ไว้เราพบกันคลิปหน้านะคะ ว่าจะทำอะไรให้ทานดีเอ่ย คลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้ช่องขนุนนะด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ